สวัสดีครับคุณผู้ชมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่แอร์บ้านๆนะครับอยู่กับผมนายสุขสันต์นั่นเองตัวเล็กๆอยู่ใน YouTube นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครที่ดูผมเป็นครั้งแรกยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแจ้งเตือนทุกคลิปเวลาที่ผมอัพคลิปทุกคนจะได้รู้นะครับผมเอาล่ะนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่ใช้มาเนิ่นนานมากๆนะครับเขาบอกว่าใช้มาสิบเอ็ดเอ้ยสิบสองปีนะครับสิบสองปี โอ้โห ทุกคนคือสิบสองปีนี่นานมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องสิบสองปีเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเจ้าเครื่องตัวนี้ออกก่อนละกันนะครับใช้งานมาสิบสองปีนี่โอ้โหนะนานมากๆเปิดเครื่องมานี่โอ้โหสนิมขี้เกลือนะฮะ ข้างบนโอเค แต่ว่าเหมือนเดิม อีกเครื่องนี้ไม่มีสายดิน โอ้โหโคตรอันตรายเลยทุกคน
คำเตือนอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าทุกชนิด และที่สำคัญที่สุดเครื่องทำน้ำอุ่นเราจะต้องต่อสายดินทุกครั้งหากไม่ต่ออันตรายถึงชีวิตเลยนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในช่วงระยะเวลาที่เราใช้ผ่านไปเนิ่นนานประมาณสองปีแล้วควรตามช่างมาให้ตรวจเช็คสภาพเครื่องถ้าหากมีจุดไหนที่ชำรุดเสียหายช่างก็จะแจ้งเราและสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับผม
เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีสายดินอีกแล้ว เย็นหมดแล้วนะ แต่เขาบอกยังใช้ได้อยู่นะครับผม อืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราถอดอีกเครื่องนี้ออกนะครับ เราถอดเครื่องนี้ลงแล้วก็ติดตั้งเครื่องใหม่นะครับ
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore.
มานะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องใหม่นะ เป็นของยี่ห้อ Hitachi นะครับอ่ะเครื่องข้างล่างก็ติด Hitachi เหมือนกันและนี่เครื่องข้างบนก็เป็น Hitachi เหมือนกัน นี้เดี๋ยวเราจะมาบอกเลยว่า อ่าวิธีการติดตั้งมันทำยังไงนะครับวิธีการติดตั้งเนี่ยก็ไม่ยากเนาะ เผื่อว่ามีใครที่แบบซื้อมาติดตั้งเองนะครับ โอเค ด้านหลังมีรูติดตั้งแค่หนึ่ง สองสามเจาะรูแค่สามรูนะครับ สามตัวรูให้สามรูแต่ทีนี้โอเค มีน็อตอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ใช้ไขควงเลยครับ ถอดออก โอเค ดึงขึ้นนะเนี่ยดึงขึ้นเลย แบบ นี่นะ นี่ดึงขึ้นมาได้อย่างนี้ ข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาบอกเลย เป็นขั้นตอนเป็นตอนเลยนะครับ โอเค ไฟนะครับเราจะจ้ำเข้าตรงนี้ลายนะครับ นะฮะลาย neutral นะครับ line neutral line neutral นะครับ สายสายกาวนะครับนี่เลยนะครับสายดินนะครับ ลายตัวนี้นะครับโอเค ตรงนี้ เอาขึ้นอันนี้คือ on ลงคือ off นะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นตัว ปิดเปิดนะครับปิดเปิดเราไม่ต้องยุ่งกับมันแล้วครับรูที่เราเจาะเนี่ย mark เนี่ยก็จะมีตรงนี้เนาะ หนึ่งรูนะครับ สองรูแล้วก็รูที่สามตรงนี้นะฮะเห็นไหม อ่ะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ไปติดก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไปเลยเนาะ ผมก็ใช้ดินสอ mark นะครับเอาระยะเนี่ยตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับเวลาปิดเปิดเห็นไหม เนี่ยระยะเนี่ย เราความสูงของมันเท่าไหร่นะเราเอาความเหมาะสมของ อ่าลูกค้าแล้วก็ตัวของเราด้วยก็คือตัวของเราที่เราใช้ใช้เองนะ ป่ะแล้วก็ mark เลยนะครับ ถ้ามีระดับน้ำอยากให้ตรงๆก็นี่นะแต่นี่ก็คือผมวัดจากตรงนี้นะให้มันเท่ากันนะเห็นไหม ถ้าใครสายตาดีเนี่ยโอเคเลยนะ สายตาไม่เอียงไม่เอียงไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยใส่ไปเลยโอเค นี่นะครับ ทีนี้ก็จะถอดเจ้าพวก ชุดนี้ออกทั้งหมดนะครับนี่สายสายน้ำดีนะครับสายน้ำดีเอาออก นะเป็นสายถักนะครับสายไม่ถึงอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะชุดนี้เป็นใหม่หมดเลยนะครับ โอเค โอเคทีนี้นะฮะเราก็จะประกอบในส่วนของ อันนี้วาล์วน้ำเข้านะครับในส่วนของเครื่องนะครับ โอเคทีนี้ลูกยางเข้ามาให้เขาแถมมาให้นะมีแค่สี่ ชิ้นเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็สาย ฝักบัวนะครับแล้วก็ที่ไว้ฝักบัวแบบนี้นะครับ อ่า จริงๆแล้ว ไอ้ไอ้ลูกยางเนี่ยที่เขาแถมมาให้นี่คือมันไม่พอนะมันไม่พอ มันขาดอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ แต่ตามมาตรฐานที่เขาแถมมาให้ก็อยู่ประมาณสี่ สี่ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเตรียมไว้สักหนึ่งชิ้นที่เผื่อไว้สำหรับ สายน้ำดีนะครับผม ประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะ วิธีการประกอบเนี่ยอันเนี้ย ไปเดี๋ยวไปหน้าเครื่องดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะเราก็ใส่ลูกยางเข้าไปเราใส่ลูกยางแบบนี้นะฮะเราก็ใส่ไปเลย หมุนหมุนหมุน ใส่ลูกยางเข้าไป โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็มาใส่ในเรื่องของ สายน้ำดีนะฮะ ไอ้ตัวนี้เป็นสายน้ำดีนะฮะเป็นสายน้ำดีเราก็ใส่เป็น ตัวนี้ก็ต้องใส่ลูกยางเข้าไป ดูที่มันตรงเกลียวเลยนะครับทุกคนครับ โอเคเรียบร้อยใส่ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ลูกยางนะครับทุกคนครับ จะถามว่ามีลูกยางไหมมันมีมาให้อยู่แล้วนะฮะโอเค ใส่เข้าไป อ่า ดีอันนี้สายถักที่ซื้อมานะครับวันนี้มันมีแถมลูกยางมาให้ละ ทีนี้ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ลูกยางเข้าไป ใส่ลูกยางเข้าไป ก็หมุนใส่เข้านี้เลยอ่า หมุนเข้าไป ใส่ไปเรียบร้อย ตรงนี้ก็อย่าลืมใส่ลูกยางนะครับ อันนี้ชิ้นที่สี่สุดท้ายละอันนี้ก็คือจ้ำใส่ฝักบัวนะครับผม ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตั้งของตัวไว้ ตัวไว้ฝักบัวนะฮะ จุดเดิมไว้ตรงนี้นะ ก็อาจจะ เลื่อนไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือดินน้ำมันนะครับดินน้ำมันที่เขาแถมมาให้ นะอันนี้เขาแถมมาให้เป็นดินน้ำมัน อุดพวกรูที่เรายึดนะครับ เพื่อป้องกันสนิมในอนาคตนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็ได้แล้วนะฮะแล้วก็เราก็มาเพียงแค่จำไฟอันนี้ ลายอันนี้นิวตันแล้วก็นี่สายดินนะครับ แค่นี้ครับผมโอเคหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะฮะถ้าหากว่ายังไงก็ฝาก คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมทางบ้านคงเห็นเบรกเกอร์ที่อยู่ข้างเครื่องใช่ไหมครับผมแนะนำอย่าเอาเบรกเกอร์เอาไว้ข้างๆเครื่องแบบนี้นะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำมากๆเลยมันอยู่ใกล้ฝักบัวนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือให้ย้ายออกมาอยู่ที่หน้าห้องน้ำนะครับผม
โอเคประมาณนี้นะครับผม สายไฟก็เอาเข้าตรงนี้รัดให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ก็ตอกสายฟงสายไฟให้เรียบร้อยเนี่ยสายแข็งมากนะครับ <coughs> โอเค ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค
ฝักบัวเนี่ยสามารถปรับระดับได้ถึงห้าระดับเลยทีเดียวนะครับผม
We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? We don't
ระบบนิรภัย สิบสอง จุดนะครับ ป้องกันในเรื่องของการไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ป้องกันความร้อนและก็ป้องกันน้ำด้วยนะครับ ระบบตัดไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดการทำงาน ฉนวนนิรภัยนะครับ ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร
Even after all this time, I still wonder why I can't move on just the way you did so easily.
สุดท้ายครับโครงสร้างเครื่องนะครับ ป้องกันน้ำเข้านะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันน้ำนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ควบคุมแรงดันน้ำนะครับ แล้วก็ชุดกรองน้ำ
Overdose. Should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้จบไปแล้วนะฮะ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We don't love anymore. What was all of it for? We don't talk anymore like we used to do.
I just hope you're lying next to some.